สวัสดีครับพบกับรายการดังทีวีนะคือน้องเองวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดสอง กันแล้วนะ หลังจากที่ผมได้จะแตนนี้ไปสอง part แล้วก็จะสัญญาว่าจะเล่น Minecraft อีกรอบหนึ่งที่
เข้าทำ
แต่ผมเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นี้เราจะมาเล่นใน map Crazy Jump นะครับ หรือขี้เกียจกระโดดนั่นเอง
อ่าครับ
นะครับ แต่ผม
ตาม โขกลูกนี้
อะไรนะ
ไม่เข้ามือพอดีครับอมรินทร์
ห้ามทุบอะไรทั้งสิ้น ห้ามทุบบล็อกอะไรทั้งสิ้น ห้าม ห้ามบิน ห้ามโกง เล่นได้หนึ่งถึงสี่คนนะครับ แล้วก็ ห้ามปรับเป็นโหมด เอ่อ survival เอ้ย โหมดสร้างสรรค์นะครับ
ย้อนกันไปได้ครับ
อันนี้อ่านไม่ออกไปละ ตรงนี้มีอะไร
อ่าครับเดินดู
เอา
อ้าว
ชุดก่อนมันก็มีเยอะชิบหายเลย เอามาทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ชุดก่อนก็มีครับ เราเอาไป ชุดก่อนมีสี่อัน แล้วก็เอาไปสี่อัน โอเค เอา ดึกดึกทำไมมันดึกวะ อืม แล้วก็ปิด too many item ไป
เสียงให้กำลังใจลูกทีมอยู่นะครับ
โอเค easy ปรับเป็นโหมด easy
เลือกเปลี่ยนตัวต่างชาติ
ทำ easy
คน
เออ easy แต่ฉันกระโดดไม่ได้
เปลี่ยนมาจะเอาพวกมาหนึ่ง เราดูครับ
ก็จะเอา
ของ บี จี
อะไรกัน เหมือนเราต้องปรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เราจะอย่างไรเริ่มเกมต่อไปหรือว่าจะเหนื่อยหนักต่อไปก็
อืมปรับเป็นปลอดภัย
ต้องเอาฝีมือในเกมนี้แหละครับ
โอเค ดี ฝาก ฟิก ฟิกโอเค เราผ่านโหมด easy แล้ว เราไป checkpoint ก่อน
มันใช้ครับเล่นมาครับตรงนี้
อันนี้โหมดปานกลาง เฮ้ย เมื่อกี้กระโดดพลาดอีก เฟฟฟุกฟิกฟัก กด checkpoint เฟฟฟุก
ไฮมี่เล่าเกี่ยวบอลให้เกียรติไฮมี่ไปครั้งหนึ่งไม่ฟาวล์ยกขึ้นมาไฮมี่บีบ
อันนี้ hard หรือเปล่า
โอ้โห เรียบร้อยครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหจังหวะนี้สายไกลไกลมาก
จัดเวอร์ครับ จัดเวอร์ครับ
บอลที่ใส่ตัวหายใจแล้ววิ่งไปเอาทีมา
จัดเวอร์ครับจัดเวอร์ครับ
แต่กองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตู
เอาไปก่อน
กองหลังเนี่ยพยายามจะประท้วงว่า พยายามจะประท้วงว่าลูกนี้ยันใส่นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าภาพที่ตามมาตรงนี้เนี่ย ดูนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ายันใส่
Very hard
นอกนั้นจังหวะอื่นเคลียร์หมดครับ ไปยันใส่ทางด้านของอิบราฮิมเอ่ออิบราฮิมราตานะครับแล้วดูครับ
very hard very เอา ยังไม่กระโดดไปได้เนี่ย
ดูความสวยครับ
มัน very hard ขึ้นไป
ย้อนลงมาแล้วได้ผลนะครับ
โอ้โห นะครับ วันนี้ถ่ายวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอ้า อุ๊ย กระโดดเกินไป อ่ะ เรายังไม่ได้ใช้ยาเลยเราก็ใช้ยาไปก่อน
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการครั้งนี้เนี่ยสามของเราได้หรือเปล่า
บอกว่าเขาเป็นคนบอกว่าแบบนี้มันสั้น แต่ก็สนุกดีครับ <laughs> อ๋อลืมกระโดดอีก โอ
เข้ามาลูกนี้
้
อ่าครับ
ถ้าจัดมือครับ
เรโดผ่านเข้ามาไม่มีใครครับ
ดับเบิลหัว
ลงไป
checkpoint น่าจะดีๆนะครับ
ให้ ขึ้นมานะครับทางด้าน
วันนี้มันไหลด้วย ปิด
แก้ว
เปิด เออ เปิดไม่ทันเหรอ อือหือ อือหือ จะเอาเท่ๆซะหน่อย
ขึ้นมาครับเติม ขึ้นมาลงครั้งหนึ่งตามตรงยิงไกลครับไม่เป็นทางด้านพรชัยขอไป ไม่ตรงกรอบ
ก็นึงเล่นอันนี้ออกนะ
พยายามจะเร่งแล้วนะครับ
รอสักครู่นะครับ โอเคแล้ว ผมก็จะนอนแล้วแม่แล้วผมเรียกนอนเรียบร้อยแล้วนะ
ไก่บอลบอลเสาตัวนี้ก็ปักไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อน ไม่ถอนไม่ได้นะครับ
โอ้ดีนะที่ผมกดก่อน นี่ไงแล้วก็ผ่านแล้วเออ คิคริงูงี้
ต้องต้องตั้งขึ้นมาก่อนเป็นอุปกรณ์สนามครับโอ้
โอ้โห
ใช้เท้าเหยียบอยู่ไหม
โอเค ตรงนี้ก็
น่าจะได้ครับ
ง่ายๆครับ อุ้ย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 
นี่อ่ะ แอนดี้อยู่เปล่าไม่อยู่เหมือนกัน
อุ้ยอุ้ย
อ่าดูตัวทางครับอาจารย์
อ๋อ
ได้ไหมอาจารย์
ตกเลย ตกเป็นครั้งที่สี่สิบ
อย่างนี้อ่า
หืม สี่สิบแล้ว ไม่ใช่แล้ว
ศิลปินที่ของผู้ตัดสินที่ยืนอยู่ตรงนั้น
โอเคครับ นี่เราตกเป็นครั้งที่สี่แล้วนะ
เจ้าหน้าที่สนามอยู่ไหมครับเนี่ย
เอ่อ
ไม่งั้นไม่เล่นไม่ได้อะครับ
ตอนนี้ผมถ่ายตอนเที่ยงคืน นะครับ
เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ต้องมาครับ ไม่งั้นไม่เล่นไม่ได้
เอา
อ่าครับจะได้เปิดครับตรงนี้
โอเค
เปิด
มันจะจบมาแล้วผมเห็นจากตรงโน้น อยู่ด้านหลังนี่เอง
พยายามจะ ไปแล้วนะครับ
นั่นผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ในใต้ description เลยนะครับ โอ้โอเค แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอก็ ยังไม่ขอจบคลิปหรอกขอมาดูก่อน สร้างเสร็จในสามวันนะครับ
ใช้เวลานิดนึงครับนาริศจะเปิดขึ้นมา
นะครับผม thank you thank you ที่ให้เล่นแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ หวดสวนเลยสุภชัย
ขอบคุณด้วย ขอบคุณ ขอบคุณที่ให้เล่นแบบนี้
ย้อนกลับมา
ขอบคุณ
โล่งไปแล้วครับ
แล้วก็ขอบคุณ โอเคก็ขอจบคลิปนี้กันวัดหน่อยสวัสดีครับ